สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตแอป Curious Cat นะครับ ซึ่งจะเป็นแอปแมว ก็แอปแมวเนี่ยก็จะเป็นแอปตัวนี้เลยนะฮะ ใครที่ติดตามผมมาก็น่าจะเคยเห็นแอปนี้ แต่ล่าสุดเนี่ยผมจะมาอัปเดตเรื่องการถอนเงินนะครับ การถอนเงินของแอปนี้มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามีหลายคนคอมเมนต์มาถามผมเนี่ยเกิน ห้า คนแน่นอนนะครับ ที่คอมเมนต์มาถามผมในลักษณะทำนองเดียวกันเลยนะครับ ก็คือถอนไม่ได้ อ่าหรือว่าที่ถอนเงินมันเป็นสีเทาอะไรสักอย่างนี่แหละมันถอนไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองถอนให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไร ถ้ามันเกิดปัญหาแบบนั้นเดี๋ยว อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าจะแก้ไขปัญหายังไง แต่เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถติดต่อแอดมินสอบถามเขาไปก่อนได้เลย แต่เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเรามาถอนเงินกันก่อนนะครับ วิธีการถอนเงินก็คืออ่าก่อนอื่นเข้ามาในแอปก่อนนะ หลังจากเข้ามาในแอปปุ๊บเนี่ยให้เราทำการกดที่ขีดสามขีดซ้ายมือนะครับ ด้านบน จากนั้นก็กดไปที่ถอนเงินตรงนี้นะฮะ ถอนเงินนะครับผมกดเข้าไป แอปนี้ขั้นต่ำในการถอนก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ซึ่งจะเท่ากับ หนึ่ง ปอนด์หรือประมาณ สี่สิบ กว่าบาทประมาณนั้นนะครับ สี่สิบ บาทประมาณนั้นแหละ หนึ่ง ปอนด์อังกฤษนะครับ ค่าเงินปอนด์อังกฤษนั่นเอง ก็ตอนนี้คะแนนผมเนี่ยมีอยู่ หนึ่งร้อยหก คะแนนนะครับ สามารถถอนได้แล้ว วิธีการถอนเงินมันจะมีอยู่ สอง ช่องทางก็คือ PayPal กับ True Money PayPal เนี่ย ผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันถอนได้ไหม ผมไม่ได้ตามตามข่าวเรื่องนี้เลย น่าจะถอนไม่ได้มั้งนะ ในส่วน PayPal นะครับ ก็ True Money เป็นช่องทางที่หลายคน สนใจแล้วก็จะถอนกัน เดี๋ยวเรามาลองถอนดูนะครับ เข้า True Money Wallet กดเข้าไปปุ๊บ จากนั้นพอมาหน้านี้ให้เราทำการใส่ชื่อบัญชี ชื่อบัญชีเนี่ยเป็นชื่ออ่าชื่อ wallet เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อบัญชี wallet ของเราเป็นภาษาอังกฤษก็ใส่เข้าไป อันนี้ผมใส่เป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก่อน ชื่อนะฮะ ใส่พิมพ์ใหญ่ก่อนอนัส แล้วก็ทำการตามด้วยนามสกุลนะครับ อ่า แล้วก็กดยืนยันเข้าไปตรงนี้ กดยืนยันเข้าไปเลยนะครับ อ่า เมื่อเราถอนเงินเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมถอนไปเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ ตรงนี้ อ่า มันก็ขึ้นสถานะว่ากำลังรอนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อน อ่า ตอนนี้เงินเข้าแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดเงิน สี่สิบ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง บาท สี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์นั่นเอง ซึ่งผมถอนไปเมื่อกี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหก นาที ตอนนี้เงินเข้าแล้วนะครับ เวลา อ่า เวลา เวลาเท่าไหร่อ่ะ ก็ขณะนี้ก็ประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ด นาที ก็ใช้เวลาไป หนึ่ง นาทีเท่านั้นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูสถานะกันใหม่นะครับ อ่า มาที่ถอนเงินตรงนี้ ไม่ใช่ดิ มาที่ธุรกรรมตรงนี้นะครับ ธุรกรรมนะ อ่า อันนี้อันล่าสุดนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด บาท เก้าหนึ่ง บาทขออภัย มันก็ยังขึ้นว่าสถานะกำลังรอ มันน่าจะยังไม่อัปเดตนะครับ แต่ยอดเงินเนี่ยคือเข้าแล้วนะครับ กดถอนปุ๊บเงินเข้าปั๊บนะ อันนี้ ผมจะพูดยังไงดีอ่ะ ก็คือผมถอนได้นะ อ่าผมลอง refresh ก่อนนะครับ น่าจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ กว่าสถานะมันมันจะขึ้นนะฮะ อ่าก็ช่างเถอะ สรุปก็คือยอดเงินของผมเข้าแล้วนะครับ ใครที่ อ่าเป็นปัญหาตรงไหน อ่ายังไงก็ผมคิดว่าให้ทุกคนทักมาที่ Facebook ผมส่วนตัวดีกว่านะครับ ผมจะตอบทีละคนเลย ทักมาที่ Facebook ไม่ใช่ Facebook ส่วนส่วนตัวสิ เป็น Facebook ที่ผมเอาไว้ติดต่อกับเพื่อนๆนี่แหละ ผมก็จะแปะลิงก์เฟซลิงก์เฟซไว้ในคำอธิบายใต้คลิปหรือว่าในคอมเมนต์นะครับ สามารถกดลิงก์เพื่อมายังหน้า Facebook ของผมที่ชื่อเงินฟรี ชาแนล แล้วก็ทักมาถามผมได้เลย ผมก็จะตอบให้ทุกคนเลย ทีละคนผมจะตอบผมจะตอบให้ทุกคนทีละคนเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็คือของผมเนี่ยถอนถอนได้นะครับ ถอนได้ปกติเลย ไม่ทราบ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่าทำไมของเพื่อนๆถึงถอนไม่ได้กันอ่าตอนนี้มีเสียงเครื่องเครื่องบินมานะครับ ก็ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้รวบรวมข้อมูลอะไรเลยนะครับ ผมแค่ ดูจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่เมนต์เข้ามาว่าถอนไม่ได้มีปัญหา ผมก็เลยอ่าลองทำแล้วก็สะสมคะแนนให้ครบหนึ่งร้อยแล้วก็จะมาแลกให้ดู วันนี้ผมก็เลยมาแลกให้ดู แล้วสรุปก็คือถอนได้แลกได้ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับ ยังเร็วเหมือนเดิมก็คือหนึ่งนาทีไม่เกินสามนาทีแน่นอนในการที่เงินจะเข้านะครับ ยังไงใครที่ถอนไปแล้วสถานะว่าสถานะมันขึ้นว่ากำลังรอเนี่ยยังไงก็ลองเช็คใน True Money Wallet ก่อนว่าเงินเข้าหรือเปล่า ถ้าเงินไม่เข้าเนี่ย วิธีการติดต่อนะครับ ยังไงก็ทุกคนคัดลอกหมายเลขธุรกรรมอันนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ไปติดต่อแอดมิน วิธีการติดต่อเนี่ยให้มาที่เมนูสนับสนุนตรงนี้นะครับ มาที่ขีดสามขีด ซ้ายมือนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ไปที่เมนูสนับสนุนตรงนี้ที่มีตัว ไอ อยู่นะครับ กดเข้าไป จากนั้นให้กดมาที่เมนูติดต่อเราตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยทุกคนลองไปทำกันเองนะครับ ไปติดต่อแอดมินดูแล้วก็รายงานไปภาษาอังกฤษจะดีที่สุดนะครับ จากนั้นเนี่ยให้กดมาที่เมนูบวกตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะ กดเข้าไป อ่าแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะมายังหน้านี้ อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลที่เราจะต้องใส่นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ช่องแรกเนี่ยให้เราใส่เป็นอีเมลที่อยู่อีเมลที่เราสมัครกับแอปนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็สองก็เป็นเบอร์มือถือนะครับ เบอร์ที่เราทำการถอนที่เราทำการเชื่อมกับแอปนี้ไว้ แล้วก็เป็นเบอร์ wallet ใส่เข้าไปนะครับ ข้อที่สามเนี่ย เป็นปัญหาเกี่ยวกับบัญชีนะครับ ให้เราเลือกเมนูที่สามตรงนี้นะครับ cash out อันนี้นะครับ cash out ก็เป็นเมนูการถอนเงินนั่นเองนะครับ ให้เรากดเข้าไป ตรงนี้นะครับ เมนูที่สามนะครับ choice ที่สามนะครับ แล้วก็ในกล่องอันนี้ให้เราทำการไปพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับ พิมพ์ใน Google แล้วก็แปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษ ให้เราพิมพ์เป็นภาษาไทย พิมพ์ข้อความของเราเนี่ยเป็นภาษาไทย แล้วก็แปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษ อธิบายปัญหาของเราไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดยังไงอะไรยังไงเกิดเมื่อไหร่แบบนี้ แล้วก็อธิบายไปเลยนะครับ รายงานไปเลยในช่องนี้ จากนั้น อ่าเราสามารถแคปหน้าจอก็ได้นะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งไปที่กดมาที่ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็ทำการส่งไฟล์ เป็นภาพหน้าจอของเราไปก็ได้เช่นกันนะครับ จากนั้นก็กดที่ตรงนี้ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็กด submit ตรงนี้ไปนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เลยในการติดต่อแอดมินนะครับ ใครไม่เข้าใจ ขั้นตอนไหนก็สอบถามผมเข้ามาใน Facebook ติดต่อ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ในคำอธิบายนะครับ สามารถทักมาถามผมได้เลยส่วนตัวได้เลย เดี๋ยวผมจะตอบให้ทีละคนเลย ตอบให้ทุกคนแน่นอนนะครับ ใครที่มีปัญหานะ โอเค วิธีการติดต่อแอดมินก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยากเลย ตอนนี้สถานะของผมก็ยังขึ้นว่ากำลังรออยู่นะครับ แต่ว่าเงินเนี่ยเข้าไปแล้ว ถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้สำหรับผมเนี่ยมันไม่มีปัญหานะ สำหรับผมก็คือมันไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันไม่มีปัญหาก็คือเราถอนไปแล้วเงินเราเข้าแล้ว แต่ว่าสถานะมันยังไม่อัปเดต อันนี้ก็คือไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับ อันนี้เงินเข้าแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน wallet ให้ดูด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นใน True Money Wallet นะครับ ซึ่งจะเป็นบัญชีของผมเอง เป็นบัญชีจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ตัดต่อแน่นอนนี่ ผมเลื่อนให้ดูเลยนะครับ อ่า นี่บัญชีของผมจริงๆนะครับ เงินมีอยู่ สี่สิบแปดจุดสี่สิบแปด บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ อันนี้ก็เป็นรายการที่เข้ามาล่าสุดก็จะเป็นจ่ายจาก Player Max ก็เป็นระบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ อ่า ของผมเนี่ยเงินเข้าจริงๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าปัญหาของเพื่อนๆที่พบเจออยู่ณปัจจุบันนี้ มันเป็นอะไรแล้วก็มันเกิดจากอะไร อันนี้ผมไม่รู้ ยังไงก่อนอื่นเนี่ยมีเพื่อนอ่าคนหนึ่งนะครับที่ผมเห็น พี่แกเพื่อนคนนั้นเนี่ย มาคอมเมนต์บอกว่า อ่ายืนยันอีเมลหรือยัง อันนี้ผมก็คิดได้นะครับว่าแอปนี้เราจะต้องยืนยันที่อยู่อีเมลด้วยนะครับ ให้เรามาที่เมนูขีดสามขีดปุ๊บแล้วก็กดมาที่การตั้งค่า ถ้าผมพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงใครไม่เข้าใจสอบถามผมเข้ามาโดยตรงที่ Facebook ติดต่อได้ ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ กดมาที่การตั้งค่าปุ๊บแล้วก็มันจะมาอย่างหน้านี้ อันนี้ก็จะเป็น หน้าเมนูการตั้งค่า ซึ่งจะมีช่องแรกเนี่ยเป็นเบอร์มือถือ อันนี้เราสามารถมาเปลี่ยน อ่าเปลี่ยนเบอร์เพื่อถอนเปลี่ยน wallet ได้ เบอร์ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเบอร์ wallet เช่นกันนะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนมาเชื่อมเบอร์ wallet ของเราได้ในช่องนี้ จากนั้นก็ สำคัญมากๆนะครับ เราเราจะต้องทำการเชื่อมเบอร์ของเราให้ถูกกับ wallet ด้วย เบอร์ต้องเป็นเบอร์ wallet นะครับ ถ้าไม่ใช่เบอร์ wallet เนี่ยให้เราเข้ามาเปลี่ยนได้นะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องอีเมล อีเมลเนี่ยให้เราทำการใส่อีเมลในช่องนี้นะครับ กดมาที่ช่องที่อยู่อีเมลตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ทำการใส่อีเมลตรงนี้ในช่องนี้เลยนะครับ ในช่องนี้นะ จากนั้นกดยืนยันทางแอปก็จะส่งลิงก์มาในอีเมล นะครับ ส่งลิงก์หรือว่าส่งอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู อ่ะ อันนี้ผมยืนยันไปแล้วนะครับ ก็คือให้เราทำการใส่อีเมลปุ๊บ ทางแอปก็น่าจะส่งอ่าส่งลิงก์มาอะไรนี่แหละนะครับ ผมก็จำไม่ได้ละ ส่งลิงก์มาหรือไม่ก็ส่งรหัสมาให้เราใส่สองอย่างนี่แหละนะครับ เราทำตามทำตามที่แอปบอกได้เลย มันไม่ได้ยากเลย จากนั้นพอเรายืนยันเสร็จปุ๊บ สถานะก็จะขึ้นว่ายืนยันแล้วแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราสามารถไปทำแล้วก็ไปถอนได้เลย อันนี้ก็คือวิธีการที่ผมได้สอน อ่าได้สอนไปแล้วตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ อันนี้ผมก็ลืมไปหมดแล้วล่ะ วิธีการทำอะไรต่างๆ ผมก็ลืมไปแล้วนะฮะว่ามันนานมาแล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนมีปัญหาอะไรยังไงอีก สามารถสอบถามมาที่ Facebook ติดต่อของผมได้เลย วิธีการกดไปที่ Facebook ติดต่อเดี๋ยวผมทำให้ดู โอเค อันนี้ก็จะเป็นในคลิปของผมนะครับ เมื่อทุกคนทำการดูคลิปผมอยู่ปุ๊บเนี่ย เมื่อดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่ามีปัญหาอะไรอีก ที่ในคลิปไม่ได้บอกไว้หรือว่าไม่ได้สอนไม่ได้บอกวิธีแก้ไว้เนี่ย ทุกคนสามารถติดต่อมาที่ตรงนี้นะครับ กดมาที่เพิ่มเติมตรงนี้นะครับใน YouTube นะ กดมาที่คำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับ อ่า มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้อยู่นะครับ กดเข้าไปอีกปุ๊บ อ่า แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไป เพื่อนๆ ก็จะเจอกับเมนู Facebook ติดต่อตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Facebook ติดต่อสอบถาม ทุกคนสามารถกดลิงก์เพื่อไปยังหน้า Facebook ได้ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูอ่ะ โอเค มันก็จะมายังหน้า Facebook ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมนู Face อ่า เป็นบัญชี Facebook ที่ผมเอาไว้ติดต่อกับเพื่อนๆ นั่นเองนะ ให้ทุกคนทำการกดมาที่ส่งข้อความตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ มาเมนู Facebook ปุ๊บ มาที่หน้า Facebook ปุ๊บเนี่ย ให้กดมาที่เมนูส่งข้อความตรงนี้เลยนะครับ ก็คือแชท ทักมาถามผมได้เลยนะครับ สามารถแชทมาถามผมได้เลย เพราะว่าผมเห็นเดี๋ยวผมเข้าไปดูในข้อความที่เพื่อนๆส่งมาได้แน่นอนนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปแอดเฟซแอดเพื่อนก่อนไม่จำเป็นเลยนะครับ สามารถทักมาได้เลยนะครับ โอเค ก็ไม่ได้ทำคลิปนานก็อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะ วิธีการทัก ผมก็ง่ายๆ เพื่อนๆน่าจะเป็นกันหมดแล้วนะครับ วิธีการทักเนี่ย ต่อมา ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละ ใครที่ไม่เข้าใจอะไรอีก ผมย้ำนะครับว่าติดต่อผมมาเหอะนะฮะ ติดต่อมาที่ Facebook ติดต่อผมมาได้เลย ผมยินดีให้คำแนะนำยินดีตอบคำถาม ยินดีพูดคุยกับทุกคนทุกคนเลยนะครับ ทุกคนที่ทักเข้ามา ทุกคนเลยนะครับ สามารถทักเข้ามาถามได้เลย ผมไม่กัด ผมไม่ดุหรอกนะฮะ สามารถทักมาถามได้เลยนะ ข้อสรุปของคลิปนี้ก็คือเอ่อผมได้ถอนไปเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะฮะ ก็คือถอนได้ของผมเนี่ยถอนได้ปกติ แค่สถานะมันยังไม่เปลี่ยนเท่านั้นเองนะครับของผมเนี่ยอ่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นยืนยันเรียบร้อยประมาณนี้เลย ก็คือสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ ตามนี้นะฮะสามารถถอนได้ใครที่บอกว่าถอนไม่ได้ ลองทักมาถามผมหน่อยนะฮะลองทักมาแล้วก็แคปภาพมาให้ผมดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะ บอกจะสอน ให้ทุกให้ละเอียดเลยนะครับว่ามันทำไมมันทำไม่ได้ เพราะว่าผมยังผมยังถอนได้เลยอ่ะทำไมทุกคนยังถอนไม่ได้ อันนี้ผมงงมากๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ มีปัญหาทักมาถามผมโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะประมาณนี้ก็พูดซ้ำๆมายาวแล้วนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการหาเงินฟรีนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังหาเงินฟรีอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าละกันนะครับสวัสดีครับผม